สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองให้ชมกันนะคะ ถูกกว่านี้หายากกันแล้วนะคะทุกท่าน Isuzu D-Max ปี 07 ค่ะ คันนี้ราคา 178,000 บาทนะคะ ราคานี้ตัดสดค่ะทุกท่าน ตัดสดอย่างเดียวนะคะ ไม่มีบริการจัดไฟแนนซ์ค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลนะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ ขับขี่ได้สบายใช้งานได้ปกติกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ รถสวยๆแบบพร้อมใช้งานนะคะ เอาไปขับได้เลยค่ะทุกท่าน แอร์เย็นค่ะ ภาษีพรบปี 67 เล่มเอกสารชุดโอนมีครบนะคะ สภาพตามในรูปนี้เลยค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะกำลังมองหารถไปใช้หรือว่าต้องการเอาไปทำกำไรกันต่อนะคะ คันนี้สามารถไปต่อกันได้ค่ะทุกท่าน สนใจเข้าไปชมตัวรถทดลองขับกันก่อนได้นะคะ รถอยู่แถวรังสิตคลอง1ค่ะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ และแนะนำให้ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านนะคะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ